อยู่กันในช่วงสุดท้ายกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เรายังเปิดรับสายหน้าไมค์กันอยู่นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการจัดปรับฮวงจุ้ยภายในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทิศทาง เรื่องทิศของห้องนอนหรือว่าห้องต่างๆ ภายในตัวบ้าน แล้วก็วันนี้ค่ะเราเน้นย้ำกันเรื่องของทิศของบ้านนะคะ คุณสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ว่า ประกอบอาชีพนี้เป็นนักธุรกิจเป็นข้าราชการหรือว่าเป็นลูกจ้าง บ้านหันทางทิศนี้ดีหรือเปล่า ขายของอันนี้อยู่จะเหมาะจะรวยหรือเปล่า หรือว่าถ้าไม่ดีเนี่ยควรจะปรับจะแก้กันยังไงนะคะ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ อาจารย์คะเรามารับสายต่อไปกันเลย
ครับ
เป็นสายจากคุณยุพาจากจังหวัดชุมพรค่ะ สวัสดีค่ะคุณยุพา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณยุพาถามเลยค่ะ
คือต ค่ะคือว่าตอนนี้กำลังสร้างบ้านอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
คือว่าเออหน้าบ้านหันไปทาง ทิศทิศใต้ค่อนค่อนไปทางเหนือค่ะ
อืม
ใต้ค่อนไปเหนือเหรอหัว
เพราะว่าเพราะว่า
ใต้คนไปเหนือ
หัวกับหางนะ
มันอยู่คนละทิศเลยนะคะ
<laughs> เดี๋ยว
ใต้คนไปตกหรือเปล่าหรือใต้คนไปออก
เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ถามก่อน พระอาทิตย์ขึ้นซ้ายหรือด้านขวาครับ
ด้านซ้ายแต่ว่า ซ้ายมือแต่ว่าไม่ตรงซ้ายมืออะค่ะ
คือซ้ายเนี่ย
ซ้าย
เดี๋ยวอาจารย์สมมุติให้คุณฟังนะถ้าเป็นเข็มนาฬิกาเนี่ยถ้าใต้ตรงคือเลขสิบสองถ้าเลขถ้าเลขของคุณเนี่ยถ้าเป็นทิศตะวันออกนะซ้ายมือพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยต้องเป็นเลขเก้าแล้วหน้าบ้านจะเป็นทิศใต้
อืม
แต่ถ้าคุณบอกว่าถ้าเอียงไปด้านขวาเนี่ยด้านขวาคือทิศตะวันตกแปลว่าพระอาทิตย์เนี่ยต้องขึ้นประมาณเลขเจ็ดหรือเลขแปด หน้าบ้านคุณถึงจะหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ลองนึกภาพนะครับว่าพระอาทิตย์ขึ้นซ้าย แต่คราวนี้ว่าจะอยู่ประมาณช่วงไหน พอนึกออกไหมครับคุณยุพา
พระอาทิตย์ขึ้นทางซ้ายใช่ไหมคะคุณยุพา
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะซ้าย
อ่าถ้าขึ้นด้านซ้ายเนี่ยถ้าคุณบอกว่าตกเอ่อเป็นทิศใต้ไปเฉียงไปทางเหนือเนี่ยหัวกับหางเลยนะ
น่าจะเป็นถ้าตามเข็มนาฬิกาน่าจะเป็น เลข เลขเก้าค่ะ
เลข อ่าถ้าเลขเก้าคือต้องเป็นทิศใต้
เลขเก้า
อ๋อ
อ่าทิศใต้ตรงๆเลย
อืม
ทิศใต้ถามว่าดีไหมคุณสังเกตว่าตอนนี้ลมมาจากมามาจากหน้าบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าดีมาก สร้างนะครับกี่ชั้นก็แล้วแต่หลักสำคัญคืออยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับ
อ๋ออ๋อเป็นชั้นเดียวค่ะ
เอาชั้นเดียวลงตัวพอดีเลยคุณจะสร้าง
อืม
เดียวแต่
กี่ชั้นก็แล้วแต่หลักสำคัญอยู่ที่ชั้นหนึ่งคุณยุพาจะถามอาจารย์อะไรครับ
คือเออจะเป็นห้องนอนสามห้องติดกันนะคะแต่ว่าเออตรงกลางนี่ห้องตรงกลางนี่จะจะเป็นห้องพระอะค่ะ
ครับ อ่าแล้วห้องแรกเป็นห้องอะไรครับ
ห้องนอนค่ะ
ห้องแรกสุดครับ
ห้องแรกสุดทางหน้าบ้านใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นห้องนอนค่ะ
อ่าเปลี่ยนเป็นห้องพักครับ
อ๋อ
แล้วห้องที่สองถึงจะเป็นห้องนอน
อืม
ถ้าคุณอยากมีโชคมีลาภนะครับ
อ๋อห้องนอนไปไว้ตรงกลางนี้ก็นอนอยู่หน้าพระ
ถูกต้องครับไม่ถือว่าหลักเนี่ย
อืม ก็คือบังอยู่
หลักหิ้งพระต้องอยู่ส่วนหน้าแล้วห้องที่สองคือเป็นห้องของลูกนอนแล้วห้องสุดท้ายคือเป็นพ่อแม่นอนนะครับ
อ๋อค่ะ
พ่อแม่ต้องนอนหลังสุดนะคะ
คุณจะเป็นห้องข้างหน้าจะใหญ่จะเล็กคุณก็นอนได้เฉพาะเตียงนอนบางคนบอกอาจารย์ห้องข้างหน้าใหญ่มากเลยอาจารย์บอกให้ใหญ่สักไร่นึงเลยคุณก็นอนได้เฉพาะเตียงนอน
อืมใช่
แต่ว่าค่ะแต่ว่าห้องตรงกลางเราทำเป็นฝ้าหลุมไปแล้วอะค่ะ
ถูกไหมครับ ฝ้าหลุมจริงๆแล้วเนี่ยการแก้นะครับไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากมายเลยกางมุ้งนอนอย่างเดียวก็ใช้ได้แล้วครับ
อ๋อค่ะ
ในห้องอาจารย์ไม่แนะนำให้มีฝ้าหลุมนะครับเป็นดาวไลท์หรือว่าไม่แนะนำเลยคุณสังเกตไหมทุกวันนี้ทำไมคนเริ่มเป็นโรคแปลกๆคือไม่มีสาเหตุนี้อาจารย์ยังไม่ได้พูดถึงอาหารเสริมนะที่มีตัวช่วยตัวหนึ่งนะ
อืม
คุณลองสังเกตดูว่าทำไมทุกวันนี้เนี่ยสุขภาพทุกคนเนี่ยแย่ลงแย่ลงแย่ลง เป็นเพราะอะไร นะครับการที่คุณหน้าบ้านหันทางทิศใต้อาจารย์ถือว่าเป็นทิศอันดับที่สามเลยนะครับบ้านนี้อยู่เนี่ยเงินไม่ขาดแต่เงินเหลือเหลือหรือไม่เหลือนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
อืม
จะเก็บทรัพย์อยู่ไม่อยู่อีกเรื่องหนึ่ง นะครับห้องน้ำอาจารย์ย้ำนะครับว่าตอนนี้คุณประตูห้องน้ำเนี่ยหันออกหน้าบ้านหรือเปล่าครับ
หันหน้าบ้านค่ะ
ประตูห้องน้ำที่ที่สร้างอยู่ทุกวันนี้ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าก็เท่ากับหันออกหน้าบ้านคือทิศใต้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณต้องเปลี่ยนประตูเป็นทิศตะวันตกหรือทิศตะวันออกนะครับ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนคุณอยู่ไปสักระยะหนึ่งคำว่าโดนโกงก็จะมาหาคุณทันทีเลยครับ
แล้วถ้าเอามูลี่กับผ้าม่านมาติดได้ไหมคะอาจารย์
เออไม่ได้ครับ
ต้องเปลี่ยนเลยเหรอคะ
ต้องเปลี่ยนเลยโดยปกตินะครับว่าประตูหน้าบ้านหันไปทางทิศอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าประตูห้องน้ำหันออกหน้าบ้านจะเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองหรือแม้กระทั่งห้องนอนส่วนตัวโอกาสที่คุณจะโดนโกงนี้มีสูงมากครับ
อืม
อ๋อค่ะ
นะ
ต้องต้องเปลี่ยนประตูเลยเหรอคะ
อ่าคือจริงๆแล้ว
ใช้เป็นตู้กั้นอะไรไม่ได้เลยเหรอคะ
คือจริงๆถ้าคุณกั้นคุณก็ต้องทำฉากขึ้นมาตัวหนึ่งนะคำว่าฉากนี้ก็คือหมายว่าเป็นไม้ฝาเชอร่าหรือเป็นอิฐบล็อกเพื่อที่จะเปลี่ยนประตูนะครับไปทางทิศตะวันตกคุณนึกภาพออกไหมครับ ตอนนี้คือหันออกหน้าบ้านนะครับแล้วคุณก็เปลี่ยนประตูใหม่คือหน้าบ้านของคุณหันทางทิศใต้ห้องน้ำคุณอาจจะอยู่ด้านชิดซ้ายถ้าเดินเข้าคืออยู่ด้านขวาใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ใช่ โอ้ถ้าเดินเข้าจากหน้าบ้านนี่คืออยู่หลังบ้านเป็น
ใช่อยู่คือถ้าเดินเข้าเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือด้านขวาครับ ถ้าเดินเข้าจากประตูบ้านเข้ามา
ถ้าเราหันหน้าเข้าไปในบ้านนะคะห้องน้ำอยู่ซ้ายหรือขวาคะ
คืออยู่ข้างหน้าเลยค่ะ
อ๋ออยู่ส่วนหน้าบ้านเลย
หน้าเลย
อยู่ตรงกลางเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่
<laughs> อยู่ตรงกลางทำเท่าไหร่ก็ไม่เหลือครับ
อ๋อ
เดี๋ยวยังไงข้อคุยกับอาจารย์หลังไมค์นะครับเดี๋ยวอาจารย์บอกให้นะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณดูแล้วของคุณยุพาเนี่ยรายละเอียดเยอะเดี๋ยวคุณยุพาขอเบอร์ส่วนตัวของอาจารย์ที่เจ้าหน้าที่หลังไมค์เลยนะคะ
<laughs>
ค่ะได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดี
คือโดยปกติแล้วเนี่ยการสร้างบ้านเนี่ยเนี่ยทิศใต้เนี่ยดีละ แต่ทำไมประตูห้องประตูห้องน้ำต้องหันออกหน้าบ้าน
โอ้แล้วอย่างนี้ถ้าอยู่ตรงกลางแสดงว่าประตูห้องน้ำกับประตูบ้านตรงกันด้วย
อยู่ใกล้กันอ่านี่คือหันออกหน้าบ้านอยู่ละแต่ครั้นี้ว่าอยู่ใกล้หรือไกลนั่นอีกเรื่องหนึ่งถ้าห้องน้ำอยู่ด้านหลังสุด
ค่ะ
บ้านนี้มีทรัพย์ นะแต่เก็บอยู่ไม่อยู่ก็อยู่ในห้องน้ำว่าพื้นสูงพื้นต่ำ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วประตูเนี่ย โดนโกงไม่โกงก็คือหันออกหน้าบ้านหรือไม่หันออกหน้าบ้านอีกมันก็จะมีปีกย่อยอีกเยอะนะแต่ถามว่ายากไหมอาจารย์บอกไม่ได้ยากเลยแต่บางสิ่งบางอย่างต้องตอบว่าเราไม่ทราบว่าทำไมถึงห้องน้ำหันออกหน้าบ้านไม่ได้แล้วทำไมห้องน้ำอยู่กลางบ้านไม่ได้ก็ประตูบ้านก็เปรียบเสมือนกับปากคน
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะห้องน้ำนะก็เปรียบเสมือนกับก้นของเรา
ใช่ถ่ายออกเอาของเสียออกไป
นะ คือทุกสิ่งทุกอย่างก็คือทำยังไงให้ไปด้านหลังให้ไกลที่สุดเลยก็คือห้องน้ำต้องไปสร้างหลังสุดไม่ใช่นอกบ้านนะ
ค่ะ อืม
ในตัวบ้านแต่ต้องอยู่หลังสุด
ค่ะ
แต่ถ้าใครสร้างกลางบ้านอาจารย์บอกได้เลยว่าทำเท่าไหร่ก็ไม่เหลือ
แล้วถ้าสมมุติว่าบ้านไม่ยาวอะค่ะอาจารย์ใช้วิธีเดียวกับวิธีหลอกทรัพย์ได้ไหมคะที่อาจารย์เคยบอกว่า
อ๋อคือ
ตีให้เดินไกลขึ้นอย่างนี้ได้ไหมคะ
อ่าใช่ก็คือเราต้องทำเป็นตู้เสื้อผ้านะเอามาตู้โชว์ก็คือ
ค่ะ ให้เดินไกลขึ้น
อ่าถูกต้องก็คือเดินเข้าในตัวบ้านก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยก็เปรียบเสมือนเรากักลมกักลมเปรียบเสมือนกับกักทรัพย์นะไอตัวนี้เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งนะแต่บ้านใครเนี่ยถามว่าเท่าไหร่ถึงจะมีทรัพย์เก็บอยู่ก็อย่างน้อยมียี่สิบเมตร
ค่ะ อืม ค่ะ
ลองลงมาคือพอใช้ก็คือสิบห้าเมตร
อืม
นะอาจารย์ถึงบอกว่าถ้าบ้านลึกเท่าไหร่ถึงจะดี
ค่ะ
ลึกให้มากที่สุดเลยนะที่หาดใหญ่อาจารย์อยู่ก็ประมาณสี่สิบเมตร นะสมัยก่อนหกสิบเมตรเวนคืนไปยี่สิบเมตร
อืม สี่สิบโอ
ก็ช่องละช่วงละสิบเมตรสี่ช่วง
วิ่งออกกำลังกายในบ้านคง
<laughs> เดินไปวันหนึ่งถ้าสิบเที่ยวก็ถือว่าโอเคละ
ค่ะ กลับมาที่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะอาจารย์
ใช่
ทิศนี้ดีถึงสิบสองเดือนดีทั้งปีเลยแต่ว่าก็คือเสียเรื่องการพักผ่อนก็คือไม่มีวันหยุดวันพักผ่อน
ครับ ครับ ถูกต้อง ไม่มีเวลาพักผ่อนเลย
แล้วอย่างนี้จะ
แก้ยังไง
หาวิธีพักจะแก้ได้ยังไงคะอาจารย์
ก็อาจารย์บอกแล้วไงว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงในตัวบ้านได้หมดเลย
ค่ะ
แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไม่ได้คือทิศของตัวบ้านถ้าถามว่าอันดับที่สองกับอันดับที่หนึ่งต่างกันไหมอาจารย์บอกต่างกันว่าทำไมถึงไม่เอาทิศตะวันตกเฉียงใต้
ค่ะ
เราคนเราทำงานต้องมีเวลาพักผ่อน
อืม
ถูกไหมคนเราไม่ใช่เครื่องจักรคุณอย่าทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอาจารย์บอกก็ก็ถือว่าเราทำตอนเช้าแล้วไงแล้วดึกดึกเย็นเย็นเราค่อยพักจริงๆไม่ใช่หรอกพอถึงเวลาจริงๆปั๊บโอ้โหงานมันมาตลอดเลยแม้กระทั่ง
ค่ะ อืม
นอนอยู่คนก็ยังโทรมา
โอ้
คือได้แต่ทรัพย์อะแต่ปัญหาคือเก็บทรัพย์อยู่หรือไม่อยู่นั่นคืออีกเรื่องนึง
ค่ะ
นั่นคือเป็นส่วนปีกย่อยแต่หลักเนี่ยถ้าเราได้ทิศอะไรก็ได้หมดเลย
อาจารย์คะแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเรามีธุรกิจแล้วก็บ้านกับธุรกิจเนี่ยอยู่แยกกันและธุรกิจหันทางตะวันออกเฉียงใต้
ครับ อ่า
แต่บ้านเนี่ยหันทางที่แบบเอ่ออาจจะเป็นทิศเหนืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าทิศเหนือ
ให้เราได้พักอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์
อ่าก็คือคุณได้อย่างเสียอย่าง ค้าขายดีแต่ไม่มีเงินเหลือ
ค่ะ อ๋อ
แต่ถ้าสมมุติว่าที่บ้านออกเฉียงใต้แล้วที่ทำงานออกเฉียงใต้บวกกับบวกเลย
อย่างนี้ก็ไม่ได้พักอยู่ดีอะค่ะอาจารย์
อ่าก็ระหว่าง ทำเงินมาเท่าไหร่แต่ตัวบ้านไม่มีตัวเก็บอะทิศเหนือคือเหนื่อยแล้วแถมให้คนยืมสตังค์ก็ไม่ได้คืนอีกอะเห็นไหมเป็นเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้
อืมแล้วถ้าออกเฉียงใต้กับใต้อะคะอาจารย์
ออกเฉียงใต้กับใต้ก็เหลือ นะ
เหลือ
คือเหลือเก็บอยู่ไม่อยู่เนี่ยอยู่ตรงตรงจุดนี้อีกนะคำว่าเหลือคือเหลือเก็บแต่มีที่เก็บไม่เก็บอีกเรื่องนึงนะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าบางคนเนี่ยอยู่ทางทิศเหนือเนี่ยหรือทิศตะวันออกเนี่ยทำงานเหนื่อยแสนเหนื่อย
ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงอาจารย์ทราบว่าทิศเหนือมันเหนื่อยก็อาจารย์บอกว่าหลักเนี่ยเราลองสังเกตนะครับว่าตั้งแต่มกราจนถึงเดือนธันวา
ค่ะ
คนจะไปเที่ยวทางเหนือคือช่วงไหนตอบตัวเองก่อนอ๋ออาจารย์พฤศจิธันวามกรา
อืม ใช่ช่วงที่หนาวหนาว
แล้วก่อน แล้วก่อนหน้านี้ล่ะ ก่อนหน้านี้ไม่มีใครสนใจไม่เคยถามเลยอาจจะมีช่วงหนึ่งอาจจะเป็นสงกรานต์แล้วหลังจากสงกรานต์ล่ะไม่มีคนพูดถึงอีกแล้ว
ค่ะ อืม
คุณจะไปทางเหนือเนี่ยรถทัวร์รถไฟเครื่องบินจะไปไปได้เลยแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวคุณต้องจองล่วงหน้าถามว่าเป็นเพราะอะไรก็ธุรกิจดีแค่สองถึงสามเดือนเท่านั้นเองแล้วที่เหลือเขากินอะไร
ใช่ค่ะ อืม ก็กินเงินที่ได้จากสามเดือนนี้ค่ะ
อ่าแล้วที่บ้านตั้งแต่มกราจนถึงเดือนตุลาเหนื่อยไหมล่ะ
อืม
อ่าลองลองดูในแผนที่ประเทศไทยนะครับลองนึกภาพนะครับภาคใต้ทำไมมีทั้งมีน้ำทั้งซ้ายทั้งขวา ถูกหลักไหมหน้าเป็นน้ำด้านหลังเป็นภูเขาแล้วบ้านเราอยู่ตรงกลางสร้างถูกหลักเลย
ค่ะ อืม แต่ทางใต้ในภูเขาเยอะนะคะบ้าน
ภูเขาเยอะคือจังหวัดไหนเนี่ยอาจารย์จะสังเกตนะครับว่าลองสังเกตว่าจังหวัดไหนมีภูเขาสูงเท่าไหร่
บ้านถูกฮวงจุ้ยนี่เยอะอยู่
มีคนรวยเกิดขึ้น
อืม
แล้วจังหวัดไหนที่ไม่มีภูเขาล่ะก็ไปว่าไม่มีคนรวยเหรอมีแต่มีไม่เยอะ
ค่ะ
ย้อนกลับมากรุงเทพทำไมไม่มีภูเขา ทำไมถึงมีคนรวยเกิดขึ้นเยอะ
ตึกไหมคะอาจารย์
ถูกต้อง
อืมก็คือตึกสูงก็ตึกสูงก็แทนภูเขาไปแล้ว
ใช่แต่ว่าครั้นี้ว่าหลักเนี่ยเราไม่รู้ไงเพราะว่าบ้านของเราเนี่ยประมาณสักสามชั้นสมมตินะแล้วด้านหลังมีโรงแรมขึ้นสักห้าชั้นกลายเป็นภูเขาแต่ไม่ธรรมชาติแต่มันมีส่วนผสมของดินแล้วก็หิน
ค่ะ อืม ค่ะ
ถูกไหมนั่นคือเป็นภูเขาแต่ไม่ธรรมชาติเราก็คืออยู่อีกส่วนหนึ่งแล้วก็ข้างหน้าก็คือเป็นน้ำน้ำก็คือทางเท้าที่เราเดินข้างใต้เป็นน้ำถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
อ่าข้างหน้าเป็นน้ำข้างหลังเป็นภูเขาเราได้ทิศตะวันตกเฉียงใต้หรือออกเฉียงใต้เขาเรียกว่ากินไม่หมดเลย
อืม ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมนะคะ อย่างที่เราบอกไปเมื่อตอนต้นรายการก็คือ รายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตของเรามีกิจกรรมพิเศษ ให้คุณผู้ชมทางบ้านมาร่วมสนุกกันนะคะ โดยคุณสามารถเข้ามาเป็นแขกรับเชิญพิเศษได้ในรายการของเรา เข้ามานั่งร่วมพูดคุยกันตรงนี้เลยนะคะ สามารถถามได้ทุกคำถาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยหรือว่าทิศทางที่จะซื้อบ้านนะคะ โดยคุณผู้ชมพิมพ์ชื่อและที่อยู่รวมทั้งวันเดือนปีเกิด อาจจะรวมวันเดือนปีเกิดมาด้วย แล้วก็ส่งมาทางอีเมลนะคะ เอช เจ ดอท newvision แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ อีเมล เอช เจ ดอท newvision แอท จีเมล ดอท คอม นะคะ หรือว่าส่งมาทางไปรษณีย์นะคะ ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับสองเก้าศูนย์ หมู่เก้า ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี รหัสไปรษณีย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ นะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ จังหวัดนนทบุรีนะคะ ไม่ใช่ปทุมธานี หรือว่าจะติดต่อสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด สาม ห้า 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 สาม ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด สาม ห้า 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 สาม นะคะ พิมพ์ชื่อนามสกุล รวมไปถึงตัวอย่างคำถาม
ครับ
อาจจะส่งตัวอย่างคำถามมาเล็กน้อยว่าอยากจะถามอะไร
ครับ
แล้วก็อาจจะมีแบบแปลนบ้านเพื่อที่จะดูก่อนว่าบ้านของคุณเนี่ยควรจะถามคำถามไหนดีนะคะ
ครับ
ส่งมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ และทางทีมงานของเรา จะคัดชื่อคุณผู้ชมเข้ามาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในรายการของเราเลยค่ะ วันนี้ค่ะเวลาของรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตของเราก็หมดเวลาลงแล้ว ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่โทรเข้ามาสายสดหน้าไมค์กับอาจารย์โชคดีแซ่เฮียมไม่ทัน ก็สามารถโทรไปได้ที่เบอร์ส่วนตัวของอาจารย์ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด แปด ห้า สาม แปด แปด ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด แปด ห้า สาม แปด แปด ค่ะ วันนี้ค่ะดิฉันฟ้าสายปล้องเกิด และอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ